ครับ 452กำลังจะออกครับขบวน สุไหงโกลกพัทลุง ก็รถกำลังจะเคลื่อนตัวออกครับ ตรงนู้นเป็นตลาดเสรีนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดกั้นใหญ่นะครับ กลางเมืองยะลาเส้นทางด้านนี้ไปจะไปทาง ปัตตานีนะครับ ครับออกจากเมืองยะลาแล้ว ตรงนี้เป็นสนามแข่งนกเขานกกรงนะฮะที่เห็นเป็นเสา เยอะๆอย่างเงี้ยฮะเขาไว้แขวนกรงนก อันนี้เป็นรถตุ๊กๆแบบใช้ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเป็นไดฮัตสุเล็ก กำลังจะข้ามแม่น้ำปัตตานีครับ แม่น้ำไหลจากนี่ครับไปปัตตานี